สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณแม่บัวสอนเนาะค่ะ คุณแม่บัวสอนเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นพระค่ะพระคือเจ้าอาวาสเนาะค่ะ เจ้าอาวาสอยู่ประจำหมู่บ้านของเพิ่นนี่ล่ะแล้วเพิ่นสึกเนาะค่ะเนาะเพิ่นสึกพอสึกออกแล้วก็ไปนอนนำแม่ออกเนาะค่ะ นอนข้างๆแม่ออก เพิ่นก็ว่าห่วยเพิ่นว่า คือเป็นจังซี่เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้เลขอายุของเจ้าอาวาสเนาะค่ะเนาะและก็เพิ่นก็ฝันอีกค่ะ เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ไปเบิ่งหนังเนาะค่ะ เขามีการมาฉายหนังในหมู่บ้าน เพิ่นได้ไปเบิ่งหนัง แล้วเพิ่นก็เลยถามค่าบัตรเข้าไปเบิ่งหนังเนาะว่าค่าบัตรเขาเอาจักบาทเพิ่นว่า แล้วเขาก็แจ้งตัวเลขมาว่าเป็นจักบาทเนาะค่ะเนาะแล้วตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ่งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ่งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของคุณแม่บัวสอนพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่บัวสอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะแม่บัวสอนค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่บัวสอนครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณแม่บัวสอนของเฮานี่เพิ่นว่าเพิ่นมีแนวทางเด็ดๆครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมานี่หลุดเพิ่นว่างวดนี้จังได๋ก็ จังๆเพิ่นว่าครับมั่นใจแห้งเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ มาลองฟัง ความฝันของคุณแม่บัวสอนแม่นฝันหรือนั่งสมาธิก็ครับนี่
ฝันจ้ะ
ฝันเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เอาเว้าสู่ฟังหน่อยครับแนวไหนครับเรื่องเล่า
ฝันว่าเจ้าอาวาสเพิ่นสึกจ้ะ
เจ้าอาวาสสึก
จ้ะ
เจ้าอาวาสวัด
วัดบ้านหัวน้ำใส
วัดบ้าน วัดบ้านแม่บัวสอนนี่เนาะครับเนาะ
สวน จ้ะ
ครับผม จังไดอีกครับบัดนี้
บ้านนี้เพิ่นก็มานอน ข้างๆพวกแม่ออกที่ไปจำศีลนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
บ้านนี้ก็เลย เอ้า ก็เลยหูเมื่อขึ้นมา ในความฝันนั่นนะ
ครับผม
แก่ในความฝันนั่นก็เลยถามอายุเพิ่นว่าเพิ่นได้จักปี แต่เก่ามันสิออกตามอายุเพิ่นน่ะนะ
ครับผม
คันฝันเห็นผู้นั้นผู้นี้
ครับ
ก็เลยเพิ่นได้ว่า43 ปีเพิ่นได้43 ปี
อายุ43ปีโอ้เจ้าอาวาส
จ้ะ บาดนี้ก็ได้ออกมาจากวัดออกมาวันนี้หนังเขาว่า สายในบ้านนะ
ครับ
เขาประกาศ ก็เลยแม่อยากไปเบิ่งหนังก็เลยไปถามราคาหนังเขานั่น
ครับ
อัน ค่าผ่านประตูหลายปานใดว่าซั่น50 บาทเพิ่นว่า
ค่าผ่านประตู50บาท
จ้า
อืมครับผม
ก็เลยหัวขึ้นว่าเอ้า ฝันตัวนี้ว่าซั่น
ครับผม
จ้า
เอาสั้นๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้าเอาสั้นๆแค่นี้ล่ะค่ะ
ครับ มี ค่าตั๋วหนังเข้าไปชมนั่น50 50
จ้า จ้า
แปลเป็นเลข50เลยเนาะครับเนาะ
จ้า 50
แล้วก็อายุเจ้าอาวาสนี่43ปี
จ้า43
คันถามมักเลข3ตัวสิเอาตัวใดใส่ครับคุณแม่
ก็ต้องเอา5 543จ้ะ
คือจังว่าหาครับหามาได้ไสเนาะครับบัด
เอาน้ำหาโลดค่ะเพราะว่าแม่ถือศีลห้า
พระ โอ้ถือศีลห้า
จ้ะ
ครับผมพระนามห้า543เนาะครับเนาะ
จ้ะ
คันถ้าแปลเป็นตามตรงนี่พระเพิ่นก็เก้าบ่แม่นบ่ครับ เอาเก้าพระแปดบ่
แปดถ้าแปดจ้ะ
แปดเอาแปดใส่นำก็ได้เนาะครับเนาะ
จ้าจ้ะแปดใส่ก็ได้ค่ะ
ครับแปดใส่ก็ได้หรือว่าห้าใส่ก็ได้เนาะครับ
จ้า
ครับผม จังได๋อีกครับบัดนี้มีหยังอีกเพิ่มเติมบ่ครับ
บ่จ้ะ <laughs> ฝันสั้นๆเลยค่ะ
ฝันสั้นๆซ้ำนี่เนาะ
จ้า
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับบัดหา FC ฝันเกี่ยวหรือว่าชื่นชอบเลข ตามที่แม่บัวสอนของเฮาฝันนี่บัดหาฝันตรงกัน เพื่อเพิ่มความมั่นใจขึ้นก็ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะซื้อลอตเตอรี่ ไว้ใต้หมอนครับมาเสี่ยงใส่ใต้หมอนบัดหาฝันเกี่ยว
จ้า
ครับบัดหาถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ครับผมก็เป็นเพียงแนวทางครับ คันถามมักกะจัดบ่มักก็บ่เป็นหยังครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่1กันยายนพศ2566นี่ครับ ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่บัวสอนของเฮาหลายๆครับที่ให้แนวทางดีๆ FC เนาะครับเนาะ
จ้า
กราบขอบพระคุณครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
จ้า
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอให้โชคดีเด้อค่
ค่ะ
ครับผมสา
ะค่ะ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลข ความฝันของแม่บัวสอนเนาะค่ะเนาะ เลข3โต843 843 543 543เลข2โต43 43 50 50งวดวันที่1กันยายน2566ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ